คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ริเริ่มโครงการพัฒนารามาธิบดี สู่คณะแพทยศาสตร์ชั้นนำในเอเชีย เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ด รอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือโครงการรามาธิบดีบางพลี เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาและการวิจัย การบริการทางการแพทย์แบบองค์รวม และการเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนต้นแบบ โดยประสานการดำเนินการกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ถนนพระรามหก และมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ให้มีการพัฒนาอย่างบูรณาการ ผ่านการประชุมเพื่อระดมสมอง แนวความคิด การประสานงานภายใน พลังสนับสนุนจากภายนอก และการร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ คณะได้รับมอบที่ดินเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บนพื้นที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์ ซอยสุขาภิบาล หนึ่งร้อยสิบเก้า ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะได้รับอนุมัติในหลักการจากคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินโครงการ พร้อมได้รับอนุมัติเงินงบประมาณจำนวน หกพันสองร้อยสิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านบาท ประกอบด้วยเงินงบประมาณจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท และเงินนอกงบประมาณจำนวน สามพันแปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท โครงการรามาธิบดีบางพลีจึงเป็นโอกาสทองของประชาชนไทยที่จะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในขณะเดียวกับที่เป็นโอกาสของบุคลากรรามาธิบดีที่จะใช้ความสามารถและศักยภาพที่มีอยู่ ร่วมกันเป็นพลังที่จะก่อให้เกิดคุณูปการแก่สังคมไทยอย่างเต็มภาคภูมิ และเป็นโครงการที่ชาวรามาธิบดีทุกหมู่เหล่า น้อมใจกายดำเนินโครงการเพื่อถวายเป็นราชสักการะและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งสมพระเกียรติอย่างแท้จริง การเดินทางจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมีได้หลายเส้นทาง แต่เส้นทางที่สะดวกที่สุดคือ ทางถนนบางนาตราด กลับรถที่กิโลเมตรที่ สิบเก้า แล้วเลี้ยวเข้าถนนคู่ขนาน เลียบคลองสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่ ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ถึงที่ตั้งโครงการ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที โครงการรามาธิบดีบางพลีบนพื้นที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์ ซอยสุขาภิบาล หนึ่งร้อยสิบเก้า ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีหน่วยงานในบริเวณใกล้เคียง ได้แก่ มูลนิธิลูกพระดาบส มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี กระทรวงยุติธรรม กรมพัฒนาที่ดิน กรมอุตุนิยมวิทยา และสนามกีฬาประจำจังหวัด โดยรอบที่ดินมีคลองระบายน้ำล้อมทั้งสามทิศ โครงการรามาธิบดีบางพลีประกอบด้วยความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย ได้แก่ เจ้าของโครงการ คือ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ปรึกษาออกแบบประกอบด้วย บริษัท อินเตอร์เนชั่นแนล โปรเจค แอดมินิสเตรชั่น จำกัด บริษัท อี อี ซี เอนจิเนียริ่ง เน็ตเวิร์ค จำกัด และบริษัทเกษมดีไซน์ แอนด์ คอนซัลแทนท์ จำกัด ผู้จัดทำรายงานการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ปรึกษาควบคุมงานก่อสร้าง คือ กลุ่มบริษัท เอ ซี เอส อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ คอนโซเทียม ประกอบด้วย บริษัทอรุณชัยเสรี คอนซัลติ้ง แอนด์ เอนจิเนียร์ จำกัด บริษัท อิลิแมค จำกัด และบริษัทสถาปนิก หนึ่งร้อยสิบ จำกัด และผู้รับเหมาก่อสร้างคือ บริษัท อิตาเลียนไทย เดเวลลอปเมนต์ จำกัด มหาชน เพื่อออกแบบพัฒนาและก่อสร้างโครงการรามาธิบดีบางพลีให้สำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ โดยคณะทำงานรวบรวมศึกษาข้อมูลโครงการรามาธิบดีบางพลี เพื่อกำหนดความต้องการ การวางผังโครงการ และรูปแบบอาคารที่เหมาะสม ภายใต้แนวความคิด Green Campus Medical School Learning Resource Culture and Arts โครงการรามาธิบดีบางพลีได้จัดสรรการใช้พื้นที่เป็น หก ส่วน คือ ส่วนบริการทางการแพทย์ พื้นที่สีเขียวส่วนกลาง ส่วนการศึกษา ส่วนที่พักอาศัย ส่วนสาธารณูปโภค และพื้นที่รองรับการขยายตัวในอนาคต หนึ่ง ส่วนบริการทางการแพทย์ ประกอบด้วย อาคารโรงพยาบาลและหอผู้ป่วยใน เป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเรียนการสอนของนักศึกษา ลักษณะอาคารแยกเป็น สาม ส่วนหลักคือ หนึ่ง ส่วนให้การบริการทางการแพทย์ทั่วไป ให้บริการผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยฉุกเฉิน และหอผู้ป่วยใน จำนวน สี่ร้อย เตียง สอง ส่วนพรีเมียมวิง เน้นคลินิกตรวจสุขภาพ และหอผู้ป่วยพิเศษ สาม ส่วนของนักศึกษาและบุคลากร รองรับการเรียนการสอน และงานบริหารการศึกษา โดยชั้นสองของอาคารโรงพยาบาลจะเป็นพื้นที่ของโถงเฉลิมพระเกียรติ ประดับพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ อาคารสาธารณูปโภคโรงพยาบาล เป็นอาคารประกอบโรงพยาบาลได้แก่ ห้องเครื่องวิศวกรรมงานระบบ และส่วนสนับสนุนต่างๆ อาคารจอดรถและทางเดินเชื่อม ประกอบด้วยที่จอดรถจำนวน หนึ่งพัน คัน โดยจัดเตรียมโครงสร้างเพื่อรองรับการขยายตัวในอนาคต เหนือชั้นที่จอดรถขึ้นไป เพื่อเป็นหอพักสำหรับผู้ป่วย ญาติ หรืออื่น ๆ ตามความจำเป็นในอนาคต สอง พื้นที่สีเขียวส่วนกลาง ประกอบด้วย อนุสาวรีย์และลานพิธี ศูนย์รวมใจของชาวรามาธิบดีและประชาชนที่มาโรงพยาบาล และเป็นลานอเนกประสงค์เพื่อการจัดกิจกรรมของชาวรามาธิบดีร่วมกับชุมชน อาคารศาลาประชาคมและพิพิธภัณฑ์รามาธิบดี เป็นอาคารเพื่อการต้อนรับและรองรับประชาชน เพื่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวรามาธิบดีกับชุมชน และเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่พร้อมปรับเปลี่ยนการใช้งานในกรณีฉุกเฉิน สาม ส่วนการศึกษาประกอบด้วย อาคารศูนย์การเรียนรู้ มีพื้นที่ใช้สอยหลักได้แก่ ห้องบรรยาย สามร้อย ที่นั่ง ห้องบรรยายรวม และห้องเรียนกลุ่มย่อย Skill Lab และ ซี พี อาร์ หน่วยบริการการศึกษา ห้องสมุด ห้องอาหาร และพื้นที่อเนกประสงค์ เป็นศูนย์กลางสำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากร และพื้นที่สำหรับรองรับการขยายตัวในอนาคตสำหรับส่วนการศึกษา สี่ ส่วนที่พักอาศัยประกอบด้วย หอพักบุคลากรแพทย์ พยาบาล และนักศึกษาจำนวน สี่ หลัง ที่อำนวยความสะดวกเพื่อการพักผ่อนอย่างเหมาะสม โดยอาคารแต่ละหลังประกอบด้วย ห้องพักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ห้องต่อหลัง อาคารสันทนาการ เป็นสถานที่รวมกิจการนักศึกษา การทำกิจกรรมกีฬา และกิจกรรมยามว่างอื่นๆของนักศึกษา และบุคลากร ประกอบด้วย สนามกีฬาในร่ม ห้องออกกำลังกาย ห้องอเนกประสงค์ ห้องกิจกรรมชมรม และห้องอาหาร ห้า ส่วนสาธารณูปโภคประกอบด้วย หอพักเจ้าหน้าที่และช่าง ที่สามารถพักอาศัยได้ทั้งครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ห้องต่อหลัง กลุ่มอาคารส่วนสาธารณูปโภคประกอบด้วย อาคารวิศวกรรมบริการ โรงจอดรถและซ่อมบำรุง โรงซักผ้า โรงพักขยะ อาคารบำบัดน้ำเสียรวม และอาคารสูบน้ำ และถังเก็บน้ำแบบหอสูง และ หก พื้นที่เพื่อรองรับการขยายตัวในอนาคต งบประมาณในการก่อสร้างระยะแรกนี้เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินร้อยละห้าสิบ และเงินสมทบจากรายได้ของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ร้อยละห้าสิบ และมีแผนการก่อสร้างเป็นระยะเวลา สี่สิบแปด เดือน โครงการรามาธิบดีบางพลีจึงเริ่มต้นขึ้นได้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวรามาธิบดีทั้งมวล ที่จะรวมพลังกันมอบสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อสุขภาพของประชาชนไทย สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคณะ ที่จะเป็นประทีปส่องทางด้านสุขภาพของประเทศอย่างแท้จริง